สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกันยายนนี้นะคะว่าคนรักเก่ามีเกณฑ์กลับมาไหมความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณและสถานการณ์ความรักต่างๆ เป็นยังไงบ้าง แยกย่อยอีก 12 ราศีที่เป็นราศีคนรักเก่าของชาวมังกรนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ รบกวนคนที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิด engagement นะคะ หลังๆเนี่ยเหมือนคลิปช่องนะคะ จะถูกจำกัดการมองเห็นนะคะ ไม่ค่อยที่จะขึ้นตามฟีดต่างๆเนาะนะช่วยรบกวนนะคะ ถือเป็นค่าครูก็ได้ หรือว่าเป็นน้ำใจก็ได้นะคะ โอเค สถานการณ์ความรักชาวมังกรคนรอรักเก่านะคะ เป็นยังไงบ้าง 8 ไม้เท้า 5 ไม้เท้า 5 ถ้วยนะคะ Page of Cup แล้วก็ Tower เราดูซิทำไมถึงเป็น Tower อะไรที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน Queen of Pentacles 8 เหรียญนะคะ ชาวธาตุดิน ธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อคุณ มีน กรกฎหรือพิจิกนะคะ มังกร พฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ ในเรื่องของความรักของคุณนะคะ จะไปเน้นในด้านของการงานมากกว่า โฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไร แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่มีปากเสียงหรือมีเรื่องของความวุ่นวายเกี่ยวกับคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็คนรอบข้าง อาจจะพูดถึงคนรักเก่านะคะ หรือจะเจอเรื่องราวข่าวเกี่ยวกับคนเก่าในด้านที่ทำให้กระทบต่อใจเรานิดนึงนะคะ เป็นด้านลบหรือเป็นด้านที่เราไม่อยากรู้อะเราไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นด้านที่ทำให้ใจเรายิ่งดิ่งลงไปอีกนะคะ เป็นข่าวที่เราก็ไม่คาดคิดว่าเราจะได้รู้เกี่ยวกับเขานะคะ ยิ่งทำให้คุณจากที่จะโฟกัสเรื่องงานเพื่อให้มันผ่านไป เพื่อให้ลดการโฟกัสในเรื่องของคนเก่าเนี่ย กลับกลายเป็นว่าจะมีเรื่องคนเก่าเข้ามาทำให้คุณนึกถึงทำให้คุณรู้สึกดิ่งไปอีกนะคะ ต่อไป สถานการณ์ความรักคนเก่า เป็นยังไงบ้าง Devil Ace of Swords นะคะ 8 ถ้วย Nine of Swords แล้วก็3ดาบนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อเขาหรือตัวเขาเอง กุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ชัดเจนมากเลยว่าสถานการณ์ความรักของเขาเกิดปัญหาขึ้นเกี่ยวกับ เรื่องของบุคคลที่3 Third Party รักซ้อนรักสามเส้าต่างๆมาครบนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเลิกราหรือตัดความสัมพันธ์เดินหันหลังจากใครสักคนในความสัมพันธ์เขาที่มีอยู่ แต่ อาจจะตัดกันไม่ขาด จะยังมีดึงดึงดันดันยังมีพันธนาการพัวพันกันอยู่ ซึ่งไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่เก็บไว้ทั้ง2หรือ3คนนะคะ ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ในเดือนกันยานะคะ 5เหรียญ 7ถ้วย เขายังนึกถึงคุณนะเนี่ย เขาคิดที่จะคุยกับคุณด้วยซ้ำนะคะ มีเกณฑ์ว่าถ้าเขากลับมาเนี่ย ก็ยังมีโอกาสนะ แต่จะใช้เวลาสักหน่อยนึงนะคะ อาจจะไม่ใช่เดือนกันยาหรือจะนานกว่านั้น เขาจะเป็นคนเข้ามาเอง เป็นคนติดต่อเข้ามาขอโอกาสจากเรา แต่เป็นลักษณะการคุยนะคะ เข้ามาแบบคุยคุยไม่ได้กลับมาเพื่อที่จะเฮ้ยกลับมาขอโอกาสในการคบกันอย่างนั้นนะ ขอโอกาสในการคุยในการ ที่จะอยู่ในชีวิตต่อไปอะ แต่เป็นในลักษณะของตัวเลือกในลักษณะของช้อยอีกทีหนึ่งนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา The Moon มันถอนตัวลำบาก อยากจะถอนตัวออกมาก็ถอนตัวไม่ขึ้นนะคะ อยากจะหลุดออกไปก็หลุดออกมาไม่ได้นะคะ 8 ดาบตรงนี้ เหมือนถูกมัดเอาไว้นะคะ ถูกห้อมล้อมด้วยดาบ อาจจะเป็นความคิดหรือปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ มันอาจจะส่งผลให้คุณรู้สึกหดหู่ เหนื่อยใจ ลำบากใจ อยากจะออกมา อยากจะตัดใจ อยากจะ move on ก็มีเรื่องอะไรที่ทำให้เราต้องดึงกลับไปอยู่ในจุดเดิมหลายๆครั้งเลยนะคะ คุณรู้ว่าเขาเป็นคน เล่นๆ เป็นคนเจ้าชู้อ่ะ คุณก็อยากที่จะตัดนะ คิดที่จะเปลี่ยนเขาแต่เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เขาไม่เปลี่ยน ไม่มีใครเปลี่ยนเขาได้เลย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจ สามเหรียญ เขาอยากคุยกับคุณนะ เขาอยากคุยกับคุณอีก อยากจะคุยกับคุณ อยากจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ อยากเจอ อยากโน่นนั่นนี่นะคะ แต่สามดาบคือบอกไว้เลยนะ อย่าไปคาดหวังอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณจะเสียน้ำตาอีก และสิ่งที่คุณจะเสียก็คือเสียใจแล้วก็เสียน้ำตา คุยได้ แต่อย่าไปคาดหวังนะคะ อย่าคาดหวังอะไรในตัวเขา บทสรุป บทสรุปนะคะ 5ไม้เท้า นี่ไง ความวุ่นวาย เรื่องปวดหัวเข้ามาเกี่ยวกับคนรอบข้างที่อาจจะไม่ได้ support นะคะ เรื่องของคุณกับคนเก่า หรืออาจจะเอาเรื่องของคนเก่ามาพูดให้เราแบบ อาจจะไปเจอเขาอยู่กับคนนั้นคนนี้เรามาเล่าให้เราฟัง ซึ่งเราไม่อยากรู้แล้ว เราไม่อยากโฟกัส เราไม่อยากรับรู้อะไรในเรื่องราวที่มันเป็นด้านลบแบบนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่แบบเขาคิดถึงเรา เขาอยากคุยกับเราเนี่ย ก็โอเคที่จะรับฟัง หรือว่าแบบก็อยากได้ยินอะไรแบบนี้มากกว่า นึกออกไหมQueen of Cups King of Cups Devil เกณฑ์การกลับมามีนะคะ แต่เป็นลักษณะ Devil นะ อย่างที่บอกเลย ก็คือเป็นตัวเลือกนะคะ และเขาก็ มันเป็นลักษณะผลประโยชน์ ความเหงาอะ ความเหงา ความคิดถึง ความนึกถึงคนเคยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็น energy ที่ไม่ค่อยเป็นด้านบวกเท่าไหร่ไง Devil อะ Wedding นะคะ Keep an open mind Finance and Career โอเค โฟกัสไปในเรื่องงานหรืองานค่อนข้างจะมีอิทธิพลบทบาทกับคุณสักหน่อย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี เปิดใจนะคะ อย่าลืมที่จะเปิดใจ ไม่ใช่เปิดใจ ยอมรับ ตัวตนของคนเก่า หรือสถานะที่เขาจะให้เรา ในวันที่เขากลับมาคุยกับเรานะ แต่เป็นการเปิดใจ ให้กับคนใหม่ๆ หรือเปิดใจให้ตัวเองนั่นแหละค่ะ สิ่งสำคัญบางทีเราคิดว่าเราเปิดใจแต่เราลืมไปว่าการเปิดใจนั้นมันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดยิบย่อยไปอีกนะคะ โอเค ต่อไป 12 ราศี ราศีใดมีเกณฑ์ที่จะกลับมาหาชาวมังกรนะคะ เริ่มที่เมษ เมษกลับมาไหม Hierophant 7ไม้เท้า The Star กลับมาคุยนะคะ อย่างเชิงเช็คเรตติ้ง อย่างเชิงเช็คเรตติ้งนะ เกณฑ์การกลับมาของเขาต่อไป พฤษภ 6ถ้วย โอกาสการกลับมาเขายังไม่ลืมคุณ เขายังไม่ลืมคุณ สิ่งที่ทำให้เขานึกถึงก็คือว่าเขาเลิกลาจากคนปัจจุบันของเขานะคะ เขาเลิกลาจากคนปัจจุบันปุ๊บ ไม่มีที่ไปค่ะ กลับมาสงสาร นึกถึงเรากลับมาหาเรานั่นเอง ต่อไปค่ะ เมถุน Ace of Swords Magician สี่ไม้เท้า คนคนนี้นะคะ move on เริ่มต้นใหม่ มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ มีคนข้างๆแล้วนะ ดูเหมือนคนข้างๆเนี่ย ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อเขาด้วย กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ คนข้างๆมีอิทธิพลต่อเขาด้วยนะ ค่อนข้างจะ control เขาได้ด้วยแหละ ต่อไปนะคะ กรกฎ 9ถ้วย 5ไม้เท้านะคะ King of Cups Strength 7ดาบ เขาส่องคุณนะคะ เขาแอบส่อง แอบดูคุณอยู่ ไม่ได้ตลอดเวลานะคะ นานๆที แล้วก็มีปัญหากับคนปัจจุบันคนคุย แต่ถามว่ากลับมาไหม มองว่ายังไม่มีท่าทีกลับมา แค่ส่องเฉยๆนะคะ ส่องเพื่อดูว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ต่อไปสิงห์ 8เหรียญ Wheel of Fortune 10 ดาบ มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ แต่เขายังไม่สามารถที่จะให้คำตอบของคุณได้ เขายังหลงทางอยู่นะคะ เขาเจอกับความสัมพันธ์ มันค่อนข้างจะชัดมากเลยกับคนที่ คนรักเก่าของชาวมังกรนะคะ เพิ่งเลิกลาหรือจบความสัมพันธ์จากความสัมพันธ์ปัจจุบันมา เลิกกับคนปัจจุบันนะคะ ไม่มีที่ไปนะคะ คิดว่าเราเป็น ที่ที่สบายใจ เขารู้ว่าเรายังรักเขาอยู่ เขารู้ว่าเรายังรอเขาอยู่นะคะ เป็นที่พึ่งดึงของเรา แต่ว่าเรื่องของความรู้สึกของเขาอะค่ะ เขายังงงกับตัวเองอยู่นะคะ เขายังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะยังไงกันต่อไปดีนะ ต้องใช้เวลานะคะ แต่การได้คุยไหม มีเกณฑ์ได้คุยกันนะคะ ต่อไปกัน 6ถ้วย มีโอกาสกลับมานะคะ เคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหากัน แต่ก็มีอุปสรรคกั้นกลางนะคะ จะเป็นคนรอบข้างเพื่อนครอบครัว หรือปัญหาอื่นๆ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร หรือการเคลียร์อะไรบางอย่างกันนะคะ บางอย่างที่ ยังไม่ลงรอยนะคะ หรือ การได้คำตอบบางอย่างที่เราต้องการจากเขา เขาจะไม่ได้ให้คำตอบเราตรงๆนะคะ ว่าอย่างเช่น กลับมาทำไม กลับมาแล้วยังไงต่อ เขาจะไม่ได้ให้คำตอบเราตรงนั้นตรงๆเนาะ ต่อไปตุลนะคะ Ace of Pentacles 4ดาบ Hierophant โอเคค่ะ มีเกณฑ์ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ แต่เป็นในลักษณะของเพื่อนนะ ต้องมาเริ่มจีบกันใหม่นะคะ ต้องเริ่มจีบกันใหม่ อย่างน้อยก็มีโอกาสอะ ก็ยังดีกว่าไม่มีโอกาสเลย ต่อไปพิจิก High Priestess นะคะ Death เขาส่อง เขาคิดถึง เขานึกถึงคุณนะคะ แล้วเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ แต่เขาไม่รู้ว่าฝั่งคุณน่ะ คิดว่าทุกๆอย่างมันจบไปแล้วหรือยัง เขายังไม่แน่ใจในตัวคุณนะคะ อันนี้มันจะส่องสื่อไปในเรื่องของความคิดความรู้สึกของเขานะ แต่เรื่องของ action มองว่า ยังไม่มีการคิดที่จะติดต่อมาหรืออะไรนะ แค่ส่องดูเฉยๆนะคะ ต่อไปนะคะ ธนู Nine of Swords Strength Nine of Pentacles 4ดาบ 10ไม้เท้า โอกาสของการได้พูดคุยหรือเขาหันหน้าหาเราเนี่ยมี แต่เขาจะมาพร้อมกับปัญหานะคะ ปัญหาส่วนตัว ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องชีวิตของเขานะคะ การกลับมาตรงนี้ แต่สิ่งหนึ่งคืออย่าพยายามควบคุมหรือตั้งกฎเกณฑ์นะคะ เงื่อนไข กับเขามากมาย เดี๋ยวเขาจะไปอีกนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้น ต่อไปนะคะ มังกร Queen of Cups 5เหรียญ 7เหรียญ เขายังดูสถานการณ์อยู่นะคะ คิดจะกลับมาแต่ขอดูสถานการณ์ไปก่อน ต่อไปกุม กุมจะกลับมาไหมคะ The Moon Hangman โอกาสการกลับมายังไม่มีนะคะ เขายังมีกำแพงต่อเรา กำแพงของความรู้สึกที่ ยังไม่อยากคุย หรือกำแพงของการบล็อกนะคะ บล็อกเบอร์ บล็อกโซเชียลนะ บล็อก Facebook บล็อกไลน์ บล็อกอะไรกันไปนะคะ ความรู้สึกเขายังไม่เป็นบวกนะ เขายังเซ็งๆ แล้วก็ยังแบบหดหู่ ยังรู้สึกไม่โอเคกับเรานะคะ ถ้าที่ผ่านมาโกรธกัน ถามว่าโกรธอยู่ไหม ยังโกรธอยู่ มีนนะคะ Queen of Pentacles 10ถ้วย Strength Wheel of Fortune 5ถ้วย กลับมาพร้อมความรู้สึกผิด กับสิ่งปัจจุบัน ที่ มันไม่เป็นอย่างใจ แล้วมองว่าที่ผ่านมาความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามัน work กว่านี้ มันดีกว่าความสัมพันธ์ปัจจุบันที่ มันไม่โอเคแล้ว หรือความรักปัจจุบันที่มันไม่ค่อยโอเคอะ บวกกับชีวิตที่ไม่มีคุณ มันไม่ work เลยนะคะ กลับมาด้วยความรู้สึกเหล่านี้เนาะ โอเค คลิปของมังกรก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ